อ้าว สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย นี่ที่ไหนอะ
ดูบัวคาเฟ่
ดูบัวคาเฟ่เหรอ ฝรั่งเศสเหรอ ฮะ ฮะ ไม่ใช่นะ ดูบัวนี่คือดูบัวอะไร ดูบัวอะไร ดูบัวจริงๆเลย เออ
ไม่ใช่วัวนะบัว
นี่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 ป้ายเขาอยู่นี่ นี่นะครับคุณดู นี่นะ เขามีเป็นแบบขายของฝากก็มีนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะกลับมานะ ไหนนี่ใครนี่ใคร นี่ใครชื่ออะไรคะ
ไม่ใช่
Nicha เหรอ โอ้ Nicha มาด้วยเหรอ เฮ้ย วันนี้ทำไม Nicha มีหมวกด้วยอะ อ้าว ไปค่ะ
หนูวิ่งได้ หนูอยาก
อ้าว ไป ไปจ้าไป โอ้โห ดูทางเลย ดูทางเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายให้ดู
อุ้ยที่ปั่นเรือด้วย
โอ้โห เขามีเรือให้เรือถีบด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ พี่พุทธ เคยมาปะเนี่ย
ไม่เอ้ย
ไม่เคยเลยเหรอ เฮ้ย มีเขามีเลี้ยงไก่ด้วยนะ นั่นนั่นนั่นฮะ
ไปเลี้ยงไก่ไหม
ฮะ
เลี้ยงกระต่ายดีกว่า
เราจะไปเลี้ยงกระต่ายเหรอ
ไม่เอามาเลี้ยงไก่ไก่นั่น ไม่เอาใหญ่กระต่าย ไก่ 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 ไก่
อ๋อ นี่เขามีขนมโขอ่อน เออ เนี่ยเขามีนะครับ แล้วก็มี อ๋อ มีไอศครีม นี่ไอศครีม นะ สแกนได้นะครับ อ้าว เมลอนปั่นก็มีนะ ชมพู่นี่ไง ใช่ไหม เออ รู้ รู้จักกันเหรอ รู้จักแล้วชมพู่ ได้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในก่อน
ไม่เกี่ยวกับแปลกๆจัง
ฮะ อันนี้เหรอ อันนี้คล้ายๆสละไง ใช่ไหม
ซื้อให้หน่อย
ฮะ
ซื้อให้หน่อย
ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวก่อนสิ เข้าไปกินข้าวก่อน
นี่ไงข้ามของ
ไม่
ฮัลโหล
เฮ้ย อันนี้ พี่พุทธ เพื่อนปะเนี่ย ฮะ
นั่นเพื่อนฟ้า
ฮะ
นั่นเพื่อนฟ้า
เพื่อนป้าเหรอ ไม่ใช่แล้วมั้ง
กระต่าย
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูปะ
เนี่ยเอากระต่ายก่อนล่ะ
พี่พุทธรู้จักปะ
มันคือ
คล้ายๆเมี่ยงคำอ่ะ เมี่ยงกลีบบัว เฮ้ย
เลรสเมี่ยงคำ
อันนี้ก็ อันนี้เขาแบบว่า เอาแบบกลีบของดอกบัว เอามาทำเป็นเมี่ยงคำไง ไหนดูด้านนี้สิ ด้านนี้ โอ้โห นี่อะไรอ่ะ Mac and cheese เออ ไก่ไง ไก่ ไก่ทอดก็มีนะ โอ้โห นี่ อื้อหือ ข้าวหลามก็มี
ป๊าป๊าชอบใช่ไหมข้าวหลาม
ข้าวหลามชอบนะ ข้าวหลามอ่ะ
เอาไหม
อันนี้นะ ตรงนี้นะเด็กชอบ
อยากได้เหรอ
แต่จากที่ดูข้อมูลมานี่ ตรงนี้คือเขามีพื้นที่ใหญ่มากเลยนะ ประมาณหนึ่งร้อยไร่ หนึ่งร้อยไร่กว้างไหมพี่พุทธ
ว้า
กว้างมากไหมอ๋อ นี่ อันนี้ร้านขนมจีบนะครับ นี่ นะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นแบบ
ป๊าป๊า
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ปลาลงมาเลย
ฮะ
ลายลายลาย
หา
อยากเห็นกระต่ายแล้วอ่ะ
โอ้ยอยากเห็นกระต่ายแล้วเหรอ เดี๋ยวนี่เดินดูก่อนดิ อืม <laughs> ดู ดูดูดู Nicha เขาเดินใหญ่เลยอ่ะนี่ไป พี่พุทธหลบรถด้วยนะ ฮะ
เขามีเลี้ยงแมวไหม
แมวเหรอ แมวไม่มีนะ
อ่ะแล้วเขาอยู่อยากเลี้ยงกระต่าย
เขามีกระต่ายฝั่งนู้นน่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปลานี่ไงนะคนดู
แต่เราก็สามารถเข้าไปได้นะ
เออปลาเดี๋ยวต้องไปตรงนู้นนะ ไปไปที่เขามีจุดที่เขาให้เลี้ยงนะ แล้วข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นกระต่ายนะจ๊ะ
เขากำลังให้อาหารเหรอ
นะ ฮะ
เขาทำอะไรกับมันอ่ะเขาเราสามารถให้
ให้อาหารน่ะ
เราเราสามารถให้หญ้ามันได้
ปลา เขาแหย่ดูไง เอา เอาหญ้าไปลองให้ปลาดู
แล้วปลามันก็ตายสิปลาถ้าเกิดกระต่ายมันถ้าเกิดถ้าเกิดเราให้ปลาเรากินหญ้ามันจะตายไม่ใช่หรอ
ไม่ตายค่ะยาไอ้หญ้าหญ้าเนี่ยปลากินได้นะ
เออไม่รู้เขาให้อาหารปลาเหรอ
<laughs> นี่ ไม่รู้เหรอ
รู้ไม่รู้เขาดูอะไรนี้มา
ไม่ไม่รู้เลยเหรอ แล้วนี่เรามาที่ไหนไม่รู้จริงเหรอ ป๊าบอกให้มา ดูบัวคาเฟ่
ถ้าดูบูคาเฟ่
ดูบัวคาเฟ่ ไหนพูดหน่อยสิ
ดูบูคาเฟ่
อ่า ดูบัวคาเฟ่
แต่แต่ป๊าป๊าเกิดติดเชื้ออะไร
ฮะ
ป๊าป๊าติดเชื้ออะไร
ติดเชื้ออะไรวะ
ป๊าป๊า
ไม่มี เชื้อ
เชื้อเชื้ออะไร
เชื้ออะไรอ่ะ
ประเทศอะเชื้ออะไร
อ๋อ เชื้อจีน
รู้ว่าเชื้อจีนเชื้อจีนไม่ได้ล้วน
อ๋อ โอ้เหรอ โอ้โห ป๊านึกว่าติดโควิดอะไรอย่างงี้ เออ ติดเชื้ออะไรคนดู เออ มีติดเชื้ออะไรด้วย อ่ะ นี่มาแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวของพี่พุทธ แล้วก็ของแม่ อันนี้ข้าวขาหมู Nicha นะ เออ Nicha มานั่งฝั่งนี้ก่อนมากินมาไง พี่พุทธเป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
มีน้ำโค้กไหมอยากกินน้ำโค้กอ่ะ
เอา เดี๋ยวสิรอก่อนนะ อ๋อ มีน้ำซุปของ Nicha ด้วยนะ รสชาติเป็นไง Nicha เป็นไงบ้าง
สบาย
ฮะ
สบาย
เออถามว่ารสชาติเป็นไง อร่อยไหม
อร่อยแต่เราไม่
คุณแม่ต้องมานั่งฝั่งนี้อะคุณแม่ เดี๋ยวหงายหลังคุณแม่ ไปไหนต่อดีอะ
ไปเอาหมึกย่าง
ไปเอาหมึกย่างไป พี่พุทธเขาอยากจะกินหมึกย่างนะคนดู โอ้หมึกย่างอยู่ตรงนี้นี่เอง
อันนี้ที่ขายสามไม้หกสิบอันนี้ไม้ละสี่สิบ
เมื่อกี้สั่งไว้
เขาสั่งไว้เหรออ๋อ
ครับ
ขอโทษค่ะ
ครับ
ขอโทษนะคะลืม
ครับอ่าไป เดี๋ยวป้าถือให้ไปเลยครับ
เอาตัวไปด้วยสิคะคุณคะ
เอ้าไปดูไปดูอะไรนะเนี่ยไปดูอะไรนะกินอิ่มแล้วโอ้โห
นี่ไงมีกระต่ายแพะ
นี่ไง
อันนี้เขาเรียกอะไรนกกระจอก
นกกระจอกเทศ
ม้าแคะ
อ่าโอเค
และนี่อะไรนะตัวนี้ ลา
ลา โอเค
นู่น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 
นี่ระวังตกน้ำกันนะเด็ก
ปลาคาร์ฟเหรอ
ๆฮะ
ปลาคา
โอ้ปลาตัวใหญ่ด้วย
โอ้โหนี่มันปลาอะไรอ่ะ
แต่มันน่ากลัวนะป้ามันปลาดำ
เหมือนปลาไหลเลยตัวยาว
ฮะ
ปลาดำถ้าเกิดปลาตัวดำอ่ะ
มันมีหลายปลานะมีปลาสวายแล้วก็ปลาอะไรไม่รู้
ฮะ <laughs> ทำไมขนลุกเหรอทำไมตัวสั่น <laughs> อ่ะลองไปเข้าไปดูได้ปะ
อีกแล้ว
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
ดีฮะตัวน้อย
รู้จักหรือเปล่าเนี่ยฮะ
สวัสดีฮะตัวน้อย ชื่ออะไรฮะ
อย่าเอามือไปแหย่เออ
ตัวน้อย สวัสดีฮะตัวน้อย
เออ เราต้องไปซื้อ
สวัสดีฮะตัวน้อย
เราต้องไปซื้ออาหารก่อนพี่พุทธมา
ตัวน้อย
โอ้ยนี่
อันนี้เป็นอาหารของป๊าป๊า
อันนี้อาหารปลาเหรอ
กินให้ดูหน่อย
<laughs> มันกินไม่ได้ปลากินไม่ได้ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเราดูซิเราจะไปดูอะไรกันต่อ
เดี๋ยวหนูก็กินอาหารปลาเอง
นี่ด้านนี้เด็ก
แบบป้าหนูอยากให้อาหารบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆระวังตกลงไปนะ
นี่เนี่ย
อ่าโยนไป
กากันเขต
กลางอาณาเขต
มีการอาณาเขตด้วยอ่ะ
นี่แน่
โอ้โหเยอะเลยอ่ะพี่พุทธโยนลงไปเลย
โอ้ว้าวไป
เออ
อ่า อ่า
ให้เลยนิชาไปเลยนิชายื่นให้เขายื่นให้เขา
ต้องโยน
นี่นี่ให้ตัวนี้นี่เนี่ยตัวขาวเนี่ยเขารอ นี่นี่นี่ยื่นไม่ต้องกลัวยื่นไปถึงยื่นแค่นี้
อ่า อย่างเงี้ยค่ะ นี่ตัวนี้รออยู่ รออยู่นะจ๊ะแม่
รออยู่อ่ะให้เขาเลย
ไม่เป็นไร Nicha ใกล้ๆ เดี๋ยวเขาดึงไปเอง
เดี๋ยวดันเข้าไปอ่าอ่าอ่า
อ่า แม่
อ่าให้ตัวน้อยให้ตัวน้อย
ให้ตัวน้อย
ให้ให้ใกล้ๆหน่อยตัวน้อยไม่ถึงอ่ะ
อ่า Nicha ให้อีกทีนึง Nicha ให้อีกทีนึง
อ่า Nicha
Nicha ไม่ต้องกลัว Nicha ไม่ต้องกลัว
ป๊าป๊าช่วยจับหน่อย
อ่านี่ไงตัวเล็กให้ตัวจิ๋วให้ตัวจิ๋ว Nicha ให้ตัวจิ๋ว
ให้ตัวจิ๋วให้ตัวจิ๋วไปอ่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ให้ตัวเล็ก
ให้ต้องกลัวค่ะเอาเข้าไปเลยค่ะ
อันนี้ให้ตัวจิ๋ว
อยากให้
พี่พุทธเอาตัวนี้ไปให้ตัวนี้ก่อนเขาจะได้ไม่แย่งตัวจิ๋วอ่ะ
ตอนนี้เกิดความวุ่นวายกันนะครับ โอ้ยนี่ม้า ม้าแคะม้าแคะ
นี่นี่นี่ยื่นยื่นยื่นอ่ะยื่นไปยื่นไป
น่ากลัว
ยื่นไปใกล้ๆนี่ทำให้ทำให้ดู นะ
อ่านี่นี่นี่พี่พุทธ
ถือไปปลายถือไปปลายแล้วยื่นให้เขาเออ
ถือปลายปลายถือปลายปลาย
อ่าอ่า
อ่า
อ่าโอเคโอเคหนูเก็บไว้
อ่าพี่พุทธพี่พุทธพี่พุทธอ่าพี่พุทธเออ
อ่า ไอ้นี่ตัวม้าไม่ใช่เหรอ
นี่เหรอ
ม้าไหม
นี่ลาป่ะ
ลาหรือม้า
ไม่รู้สิ
ฮะ เราเป็นลาหรือเป็นม้า ฮะ
นู่นม้าแคะม้าแคะอ่ะไป
กระดิกหางกระดิกหาง นี่กระดิกหางด้วยกระดิกหาง
อ่าไป
หนูให้ตัวหนูขอนี่มา
อันนี้ม้า
ม้าอยู่ด้านนู้นหรือเปล่าม้าอยู่ด้านนี้เอ้าม้าอยู่นี่
อันนี้มาคงหลวง
เมื่อกี้ลานะเมื่อกี้ลา
แกะไปเอาให้ให้ม้าให้ม้าม้ารออยู่ม้ารอ
อาม้าโอ้โหดูดิทรงวัยรุ่นด้วย
อันนี้นี่แม่
แอะ <laughs> เดี๋ยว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  อ่ะตัวนี้บ้าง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 อ่ะ
อ่าเขาบอกขอบ้างสิขอบ้าง น้ำลายใหญ่เหรอ
อ๋อนี่เขาลายเขาสวยนะลายเป็นวัวเลยฮะ นี่ม้าหรือวัวเนี่ยพี่พุทธ
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่เอาไปถือข้างห่าง
พี่พุทธ พี่พุทธนี่ม้าหรือวัว
ถือข้างห่างถือข้างห่างให้เขาเออ
ม้าเหรอ
ยื่นไปเลยเออ
ทำไมลายเหมือนวัวเลยอ่ะพี่พุทธ
ตัวนี้น่ารักนะเนี่ย
อยากขอขอได้อันนี้ขอ
พี่คุณให้ยังพี่คุณมียัง
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วอันนึง เอาให้ด้านนี้มั่งตัวน้อย ตัวน้อย
อิ่มอิ่มกระต่ายอิ่มกระต่ายอิ่มกระต่ายอิ่ม
อิ่มอิ่ม กระต่ายอิ่มพอแล้วกระต่ายเขาไม่กินกระต่ายอิ่ม
พี่พุทธกระต่ายอิ่มครับดูดิ
ใช่กระต่ายอิ่ม
นี่ไงซากแครอทเพียบไม่กินแล้ว
เขาไม่กินแล้วไปให้ตัวอื่นไปไปให้พวกม้าไปตัวจิ๋ว
เอ้ยตรงนี้ก็มีแพะเหมือนกันนะ เออ ตรงนี้ก็หิวเหมือนกันนะ
อ่าตรง
เออ ตรงนี้เขาเป็นซุ้มแบบเอ่อรับประทานอาหารนะคนดู สวยอยู่นะก็เนี่ยถ้ามาเย็นๆ ก็มาได้นะ เออ
อ่านี่นี่นี่เด็กยืนตรงนี้เนี่ย
จริง
โอ้ชอบอันนี้
นุ่มไหมนุ่มไหม อ่าหนูชอบเอาเดินไปพี่พุทธอย่าเตะทรายนะคะ
ไม่เดินอ้อมมา
ไม่เป็นไรเราเดินดูข้างในบ้างไงโอ้นี่เรามาถึงแล้วนะ บ้านควายอืม ควายน่ารักนะเนี่ย สวัสดีจ้า อ้าวนี่ Nicha ก็จะให้ควายแล้วเอาไปเลยค่ะยื่นไปให้ควายเลยค่ะอ่า อ่า
อยู่ใกล้ๆหน่อย Nicha Nicha ต้องอยู่ใกล้ๆควาย
<laughs> เออกินเก่งนะ
เข้าไปหน่อย รู้จักชูเข้าไป
อร่อยไหมจ้า
อร่อยไหมจ๊ะอืม Nicha เขาบอกอร่อยไหมจ๊ะ
เออเอาหมดแล้วเหรอ โหให้อย่างรวดเร็ว มองกล้องแล้วนะ
อ่าชีสนะจ๊ะ โอ้ย ตกลงอันนี้ควายนี่เพื่อนใครเพื่อนใคร
เพื่อนป้า
ฮะ
เพื่อนป้า อยากให้มันอีกอ่ะ
ฮะ
มันน่าสงสาร
จะให้อีกเหรอโอ้โห
อยากให้แบบนั้นแหละ
นี่ควายควายตัวนี้สีอะไรสีเผือกไหมเผือกเลยนะอ่า
ได้เลย
ไม่มีเขาบอกว่าเขาให้หมดเดี๋ยวค่อยดูให้
ตรงนี้เขาเป็นแบบอ่าคาเฟ่นะ
ไม่ต้องวิ่ง
อันนี้เป็นมุมอันนี้เป็นมุมกว้างๆนะครับ ของ โซนคาเฟ่นะครับ อันนี้เหรอเป็นตู้บอลไม่ใช่อันนี้คือหยอดแล้วก็ได้บอลยาง
แล้วเขาก็ให้เหรอ
ใช่จ้ะ
เราลองหนีดูสิ
อ่ะพี่พุทธ หยอดเลยครับใช่ แล้วก็หมุน หมุนได้ไหม ไหนแม่ดูให้
อันนี้ เพื่อนใครเราคงรู้กันนะครับ เออนี่ เพื่อนใครคงเข้าใจนะครับ หลับอย่างเงี้ยอืมชัดเลยอืม อันนี้เอ่อนกเขาก็เล่นน้ำกันนะคนดู ร้อนนะนะครับ ไหน Nicha ดูหน่อยสิ
อยากเล่นอันนี้อ่ะ
ฮะ
อยากเล่นอันนี้แล้วอ่ะ
ไปได้ของเล่นมาเหรอโอ้โห
อยากเล่น
อยากเล่นเดี๋ยวค่อยไปเล่นนะคะเดี๋ยวมันร่วงหมดนะคะ
อยากเล่น ไก่ ไก่กินไหม
ตอนนี้ห่านนะห่านเพื่อน Nicha เออ
ไม่ใช่
เออฮะ พี่พุทธบอกว่าเป็นเพื่อนหนูอะ ห่าน เออ
อืมทำทอง
เฮ้ยมันสะอาดมากเลยนะ
บัวขาวชั่วเลยอะ
อืม เราจะไปดู กวางกันนะ เราจะไปดูกวางแล้วก็ไปดูอะไรนะ
นก
นกอะไรนะ
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศเอ้ย ตอนนี้ตอนนี้ป๊าป๊าเห็นกวางแล้วนะ
อ่า นี่ไงกวาง
เพราะเขากระโดดได้อะกวางอ่ะเนี่ยเขาวิ่งมาแล้วอ่ะ
ฟัง
สวัสดี Nicha บอกสวัสดีกวาง
สวยกวางไหมอ่ะ
สวยไหม
อะไรนะ พูดหลบกลาง
ตัวอะไรนะตัวอะไรนะคะ
วางไหม จะเหยียบไปนาวาจะไหวไหมนะลูก
นี่ฐานลูกเสือ
อ่านั่นแหละ
เป็นฐานการทรงตัวนะครับ อื้อหือ ไม่ ไม่ไปต่อเลยล่ะ ไม่ไปต่อเลยล่ะ อ่ะพี่พุทธด้วยดิ พี่พุทธด้วย คุณแม่ เดี๋ยวก่อน พี่พุทธลงก่อนแล้ว โถ พี่พุทธ
อานิชานั่งไม่ใช่จับมือนะ บอก
เออ
เกาะเด็กไปเกาะเด็กไป
ต้องห้ามจับ ต้องห้ามจับ
อันนี้เป็นฐานสะพานนะ ลูกเสือนะเออ
เออกำลังเล่นออฟฟี่อยู่
เอ้ยนิชาอยาก
เออ
ค่อยๆค่อยๆคุณไม่ต้องกลัวก้าวไปเลย แต่โยก
อันนี้อันนี้เป็นแบบออบบี้นะ ออบบี้
นั่นแหละ
เป็นฐานการทรงตัวนะครับ ของเด็กๆ สนุกดีนะ
ไม่หล่นพี่พุทธก้าวไปเลย
ไม่หล่นไม่หล่น
โธ่
ต้องฝึกเล่น
อ่าไม่เป็นไรอ่ะ
อ่าพี่พุทธยอมแพ้ออกมา
อ่านิชาเล่นมาอ่าถูกต้องนิชาอย่างนั้นแหละ
<laughs> เออ อะไรวะเนี่ย ดูน้องสาวเลย น้องสาวเดินได้
ไม่ชอบ
พี่ชายกลัว เออ
อันนั้นด้วย
อันนั้นยืนบนขอนไม้ อ่า กระโดดข้ามขอนไม้
ไปดูนกก่อนไหมอ๋อดู
โอ้ย ดูดิ นี่ไงนกกระจอกเทศ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวไปยืนตรงนี้ไงอ่ะพี่พุทธมายืนตรงนี้มาดู
สรุปว่าตัวใหญ่นะ
มันมีอาหารนกนี่
ตรงนี้
ฮะ โอ้โอ้มันจิกใหญ่เลย
ไม่มีเขาไม่ได้ให้
มันจิกใหญ่เลยดี
เขาไม่ให้เขาไม่ให้
ดีแล้วไม่เข้าไปใกล้นะ เดี๋ยวมันจิกนะ
เออดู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 
ดูดิมันดุนะ ดูเลย โอ้โห
เออ
เฮ้ย ฮัลโหล เออเออเออ
หยุดได้แล้วไม่เป็นไรไม่ได้มาหา
เออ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 
เอ อ
อ่ะไปเดี๋ยวหล่น
อ่ะไป
ไป
เพราะตรงนี้ชันมากนะคนดู
พูดมาพี่พูดมาจับป้าพูดจับป้า
ก็เลยไม่ได้ให้เด็กลงนะครับ
พูดจับป้า
อ่ะไป หรือฝั่งนั้นก็ ก็ชันอยู่ดีนะตอนลงนะ
ดูดิเหมือนตุ๊กตาเลย
เออ ดูหัวฟูเลย เออ
ตุ๊กตาน่ารักมาก
เออ น่ารักนะ ไก่
จับกรงเยอะๆโอ้ยนี่ไงอยากได้